สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งกับรายการเกมโชว์ที่มาสู้กันด้วยความรู้ความสามารถ และด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว นี่คือ Divided คนไม่ยอมเกมครับ
ลั่นกลองรบเปิดศึกคนไม่ยอมเกมแล้วครับ และนี่ก็คือคนไม่ยอมเกมทั้ง 4 คนของเราในวันนี้ คนแรกนิสิตจากรั้วจุฬาลงกรณ์ที่ต้องบอกว่าเรื่องความรู้แน่นมาก ปอนกลวัฒน์
ชื่อปอนะครับกลวัฒน์ขันสุวรรณครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับชั้นปีที่3ครับ นิยามความเป็นตัวเองนะครับก็ มั่นหน้ามั่นใจ รู้ทุกเรื่อง พูดเยอะก็เหมือนคนปกตินี่แหละไม่ได้เนิร์ดตลอดเวลา หลังจากที่ได้ดูรายการมานะครับรู้สึกว่ารายการนี้มันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเลยคำถามก็ไม่ได้ยาก หลายๆข้อเนี่ยมันง่ายซะด้วยซ้ำแล้วแบบเฮ้ยทำไมถึงตอบผิดกันวะเนี่ยถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นนะเอาเงินกลับบ้านเป็นแสนแน่นอนทำไมเขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยรายการนี้แหละเราจะต้องมาโดนแล้วผมจะต้องมาเล่นแล้ว ฝากบอกคนอื่นด้วยนะครับถึงแม้ว่าผมจะชื่อปอนแต่ความรู้ผมเนี่ยเป็นตันถ้าคิดจะมายันกับผมแล้วไม่แน่จริงอ่ะระวังจะหน้าหงายนะครับ
คนที่ 2 โปรดิวเซอร์โฆษณาสุดมั่น จูนชลิดา
ชื่อจูนชลิดาเชิดฉายนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์โฆษณาค่ะ สาเหตุที่มาออกรายการนี้นะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราเป็นคนทำอยู่ในสาย production เนี่ย ก็เลยอยากออกมาแสดงบ้าง แสดงตัวตนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในระดับหนึ่งเราเป็นคนที่ไม่ยอมใครอยู่แล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าเราเสียเปรียบ เป้าหมายที่อยากจะได้จากรายการนี้จริง ๆ แล้วคือทำให้ถึงข้อสุดท้ายแหละ แต่ที่มากกว่านั้นจริง ๆ ลึกๆ แล้วคือก็อยากได้ก้อน A ซึ่งเป็นเงินรางวัลที่ใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยให้ได้ นามสกุลเนี่ยเฉิดฉายในวันนี้จะเฉิดฉายให้ดูเลย
คนที่ 3 คนนี้หลายคนคงรู้จักเขาดี เพราะเขาคนนี้เป็นนักแสดงที่มีผลงานมาแล้วมากมายอาไทยกลมกิ๊ก
สวัสดีครับผมอาไทยกลมกิ๊กครับ ตอนนี้มี channel YouTube ชื่อว่า Fusion ครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทองโบนุน
นิยามความเป็นตัวอาไทยนะฮะผมมองว่าผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ ก็เป็นเด็กเลยฮะมีความเกรงใจ ไม่เถียงใครด้วยอยู่ในวงการเถียงไม่ได้ถ้าเถียงปุ๊บนี่คุณไม่ได้เล่นหนังเลยนะก็เลยไปฝึกเถียงมาเลยฝึกเถียงโดยเฉพาะ พ่อแม่พี่น้องผมเถียงหมดเถียงหัวชนฝาเลย มาครั้งนี้นะครับผมสิ่งที่คาดหวังเลยนะโชว์ความรู้ให้คนทั่วประเทศได้เห็นว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันไม่ใช่ตลกอย่างเดียวนี่ว่ามันเก่งมีความรู้ด้วย ผมขอฝากถึงผู้แข่งขันที่จะมาเจอผมนะฮะ คุณจะเก่งมาจากไหนไม่รู้ บอกเลยว่าอาไทยไม่ได้มายอมใครแน่นอนนะจ๊ะ
และคนสุดท้ายไม่รู้ว่ามาวันนี้แล้วจะรอดหรือไม่รอด เพราะเขาอาจจะไม่ถูกกับเรื่องที่มีสาระ ต้าเฟสเฟ่
กราบสวัสดีครับ ผม ต้าเฟสเฟ่ครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนรักผมยัดเฟสเฟ่มาแล้วก็ได้ไปถึงรอบสุดท้าย ผมดูแล้วหงุดหงิดง่ามเท้ามากอยากจะเตะหน้ายัดมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันฟุกครับจริงๆไอ้ยัดมันเป็นคน มันโง่มันไม่รู้เรื่องอะไร มารายการเนี่ยอยากจะพิสูจน์ว่าความฟุกมันไม่ได้ใช้ได้เสมอไปถึงเห็นผมอย่างเงี้ยแต่ผมเป็นคนที่มีความรู้เยอะมากครับ เพราะผมอะเรียนซ้ำชั้นบ่อยมาก ดังนั้นความรู้ผมแน่นปึกครับ ถ้าโลกใบเนี้ย 25% คือพื้นดินอีก 75% เนี่ยคือความรู้ของผมครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ผมต้องทำแบบคุณป่ะ ต้องทำแบบนี้ทุกคนป่ะ
ลุงดูลองฮะ นี่ลุงดูลอง
โอ้โห เอ้ยโอ้โห ไอ้อันนี้ยากเลยครับ เฮ้ย หนึ่ง โห
อันนี้มันจริงจัง
เฮ้ย ตาไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ตาเอ้ย
ลงทุนไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไว้เอาหาง ถ้าผมมองแวบไปที่ทีมนี้4 คนมีความหลากหลายทางพันธุกรรมอย่างยิ่ง
ครับ ครับ ครับผม เอ้าครับผม
อะไร ครั้งสุดท้ายที่เจอกันบอกลุงดูว่า ลุงดูคอยดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาไทยจะไปแนว
แอคชั่นฮะ
เป็นเหมือนกับ
จาพนมครับ
เขาจะเป็นพระเอกแอคชั่นประมาณจาพนมไม่ใช้สลิงไม่ใช้
ครับผม
stunt
ถูกต้องฮะ
ภาพตัดมาเมื่อลุงมาเจอ
ครับ
บุกโกะ
คนอื่นอำแซวไม่เท่าไหร่
ชัดชัด
ลุงดูอำนี่ผมท้อเลย
เอา แล้วจริงไหมเดี๋ยวนี้เราขัดสมาธิไม่ได้แล้วอ้วนมาก
ยังได้อยู่ครับผม
ยังได้อยู่นะเข่ายังไม่ล็อกใช่ไหม
ได้อยู่ครับผม ยังไม่ล็อกฮะเป็นโทนี่จาฮะ
อ๋อโอเค อ๋อโทนี่จาเดี๋ยวดูคำถามว่ามันจะเก่งอย่างนี้ไหมนะครับคำถามมี3หมวดนะครับหมวดแรกมี4ข้อข้อละ
โทนี่ ครับ
20,000 อีกหมวดหนึ่ง3ข้อข้อละ 50,000 และสุดท้าย3ข้อข้อละ 100,000 บาททุกข้อวิธีการตอบของคุณคือตรงกันทั้ง4คนแล้วเอามือจับที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงกลางจึงจะเป็นการยืนยันคำตอบและหยุดเวลา คุณตอบผิดได้2ครั้งในรายการครั้งที่3จะกลับบ้าน0 บาทไม่ว่าจะมีเงินสะสมเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราไปเริ่มกันที่คำถามข้อแรกมูลค่า 20,000 บาทครับ ถามว่า โลโก้ใดต่อไปนี้ มีตัวอักษรเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ทั้งหมด A 7-Eleven B Robinson C Family Mart 100 วินาทีเริ่มครับ มีคนกด B กดแล้วพูดเลยครับ เจรจากันครับเร็ว
จนว่า B ค่ะ
พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดมีคนกด
คนอื่นว่าไงพิมพ์ใหญ่
A อาไทยยังไม่กด มีคนกด B อ้าว
บีครับ ใช่ครับ
เจรจาครับ
ผมมั่นใจครับ
ใช่แล้วก็ว่ามั่นใจ
เซเว่นอีเลฟเว่น
B ครับผม
เซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ใช่
มีคนกด A ครับ
โรบินสัน
มี A กับ B ตอนนี้
ผมว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเพราะว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าแล้วก็ลองนึกโลโก้มันดูอ่ะมันเป็นตัวใหญ่หมดเลยนะครับมันไม่มีตัวไหนเป็นตัวเล็กเลยอ่ะ
ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด
เอ้ย
พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ครับ
ใช่ฮะ
ผมว่าเซเว่นไม่น่าจะพิมพ์ใหญ่หมดครับ
ทำไมฮะ
จากประสบการณ์ที่ผมไปนอนกับหมาหน้าเซเว่น
เราว่าคนเดียวใช่
มาตลอด7 ปีเนี่ย
7 ปี
จะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่หมดครับ
เอาดีๆเอาดีๆมี B กับ A ตอนนี้
เพราะเรารู้สึกว่าเซเว่นน่ะ
เอายังไง
B ครับ
ตัวแบบตัว E ใหญ่แต่ L อาจจะเป็นเล็กหรือเปล่า
อ้าว
มันอ่านไม่ออกไงครับในฐานะที่คุณทำงานโฆษณามาคุณน่าจะรู้ว่ามันตัว
ไม่
เอา
ต่อตัวต้องอ่านชัดเจน
แต่เรารู้สึกว่าโรบินสันมันคือตัวใหญ่ไง
ดีๆยังไม่ตรงกันครับ
อ้าว
เวลาเดินอยู่นะครับ
เวลาที่เราเห็นอะ
มัน
ใช่ครับ
โรบินสัน
ใหญ่เพราะมันมี R ที่เป็นโลโก้ตัวเดียวไปหมด
50 วิแล้วครับ
โอ้โห
ไปแล้ว
ผมเอายัง
ยังไง
เซเว่นอีเลฟเว่น
ไงก็เซเว่นฮะ
โรบินสันโรบินสัน
ทางนี้โรบินสันทางหนึ่งเซเว่น
อะไรไง
โรบินสันครับ
ไม่เวลาจะหมดแล้วเราจะเอายังไง
เอายังไง คนหนึ่งโรบินสันคนหนึ่งเซเว่น
ผมคิดว่าเซเว่น
เอา
มี B มี
เซเว่น
A ครับ มี B แล้วเหลือ A คนเดียว
โรบินสันครับ
เอาไงเอาไง
เอาไงฮะ
ไปจะหมด
พูด
ผมยอมคุณก่อนก็ได้
ไปจะหมดแล้วอ่ะโอเค
เอา B หมดแล้ว โอ้โห แล้วไม่รู้ถูกไม่ถูกด้วยนะแต่เวลาไปเยอะด้วย
ผมมั่นใจมากครับเพราะว่า ผมเคยไปนอนที่ป้ายรถเมล์หน้าโรบินสัน
เอาเมื่อกี้บอกนอนหน้าเซเว่น
นอนหน้าเซเว่น7 ปีแล้วก็มานอนหน้าป้ายรถเมล์โรบินสันอีก15 ปีเต็มๆนอนอยู่ป้ายรถเมล์นอนอ่านเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่หมด
โอ้โห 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 คนอะไรจะสู้ชีวิตขนาดนี้
ไม่ท้อเลย
ไม่ได้สู้ชีวิต
ไม่มีที่นอน
ไม่มีบ้านอยู่ครับ
ไม่มีบ้านอยู่เลยมั่นใจ
มั่นใจครับผม
ตัวใหญ่หมดเลย
ตัวใหญ่หมดครับผม
ฝั่งกลุ่มเซเว่นนี่คือคุณปอนคุณปอนครับ
ครับ ครับ
ทำไมถึงมั่นใจครับเล่าให้เราฟังสิ
ผมคิดว่ามันไม่น่ามีตัวไหนที่เป็นตัวเล็กอะครับเพราะว่าตัว
ครับ
E จำได้ตัวใหญ่แน่ๆตัว L น่าจะเป็นตัวใหญ่ที่คุณจูนบอกมาเพราะว่ามันไม่น่าเป็นตัวเล็กเพราะมันน่าจะอ่านไม่ออกเลยอะไรเงี้ยครับคิดว่าทุกตัวน่าจะเป็นตัวใหญ่
ครับ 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 แปลว่าคุณคิดว่าข้อนี้เราผิด
ผมคิดว่าน่าจะผิด
ปอนอาจจะความรู้เยอะวิชาการนะแต่ความรู้รอบตัวเนี่ยต้องเชื่อพี่นะปอน
เขาไม่สามารถให้ความมั่นใจกับผมได้เลยว่าเฮ้ยมันใหญ่แน่ๆนะไม่มีใครพูดมาสักคนเลยว่าโรบินสันใหญ่แน่นอนเคยเห็นมั่นใจไม่มีเลยโดยเฉพาะพี่ต้าครับแค่บอกว่าไปนอนหน้าเซเว่นไปนอนหน้าโรบินสันแล้วผมจะไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
ข้อนี้ใช้เวลาไปเยอะมากเกิน50วินาทีนะครับจาก 20,000 เนี่ยถ้าถูกคุณมีเงินสะสม 6,030 บาทถ้าผิดเหลือศูนย์และเป็นการผิดครั้งแรกในข้อแรกชีวิตอันตรายมาก
ครับ
คำตอบว่าโลโก้ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเขาตอบข้อ B โรบินสัน เป็นคำตอบที่
เห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยพยายาม
ประสบการณ์ที่นอนหน้าโรบินสัน15 ปีโถ ขอเสียงหน่อย
ใครจะเชื่อว่าการนอนหน้าห้างก็เป็นประโยชน์กับชีวิต
เป็นประโยชน์ฮะ
ครับ
ถ้าไม่ได้พี่ต้าไปนอนนี่อดเลย
ไม่งั้น หมามันไม่ไปนอนตรงนั้นหรอกมันก็ต้องคิดว่าวันหนึ่งมันได้ใช้
สรุปตอนนี้คือเป็นหมาแล้ว
ไม่ได้เป็นแต่ว่าเขาไม่มีที่นอนต้องเห็นใจเขา
ครับผม
จำเป็นจริงๆผมจะเฉลยให้ฟังนะครับ
ค่ะ
โรบินสันเนี่ยเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยครับแฟมิลี่มาร์ทขึ้นต้นตัว F ใหญ่ที่เหลือตัวเล็กหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาร์ท M ใหญ่ตามหลังตัวเล็กหมดเซเว่นเป็นเลข7แล้วคาดด้วย 11
ครับ
11 ของคุณเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ N เป็นพิมพ์เล็ก
อ๋อ
ตัวเดียว
เป็นห่วงจุ้ย
ไปดูที่เซเว่นใหม่นะ
โทษนะครับ
ทำไง
ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
ช่วยกัน
จูนหน่อยตื่น ตอนตื่นจูน
จูนอยู่นี่
อ๋อจูนไม่จูนสมอง
อ๋อโอเคสรุปว่าข้อที่1ของเขานะครับถูกไปมีเงินสะสม 6,030 บาทครับ หวาดเสียวนะหวาดเสียวนะหวาดเสียวนะไปสู่คำถามข้อที่2มูลค่า 20,000 บาทเช่นกัน ประโยคใดต่อไปนี้ ไม่ใช่สำนวนไทย A เกลือจิ้มเกลือ B เค็มแต่ดี C เกลือเป็นหนอน100 วินาทีเริ่มครับ
นี่
บีครับซอสเค็มแต่ดีเป็น
บีครับใช่
ใช่ค่ะ
สโลแกน
เกมแต่ดี
ข้อบีอันนี้
ยังไง
ยาสีฟันนะ
เห็น
ข้อ B
ยังไง
ตรงกัน
ครับข้อ B
เอายังไง
ข้อบี
ข้อ B
เอายังไง
รีบกดแล้วบี
B B
โอเค หว่ามาแบบว่าไม่ลังเลเลยนะ
เค็มแต่ดีเป็นสโลแกนยาสีฟันซอ
สโลแกนไม่ใช่สำนวน
คนอื่นมั่นใจหมดยกเว้นพี่ต้าเพราะเขาไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เลยไม่ค่อยมั่นใจฮะ
มีหน้าว่าคนอื่นเขาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
เป๊ะหมดเลย
จะถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะอันนี้ทำเวลาเร็วมากเลยนะครับอันนี้คือทำให้เงินรางวัลสะสมดีเพราะ
ครับผม
20,000 บาทลดมานิดเดียวเองนะครับถ้าถูกข้อนี้ขึ้นไปเป็น 24,320 บาททันที ถ้าผิดเหลือ 3,015 บาท โอเคนะต่างกันเยอะนะดูคำเฉลยครับ ประโยคที่ไม่ใช่สำนวนไทยเขาตอบข้อ B เค็มแต่ดีเป็นคำตอบที่ สวยงาม
ครับผม
สวยงาม
ทำไมผมรู้สึกว่าผมหายใจไม่ออก พี่ได้แปรงฟันปะ
ขอโทษพอดีเมื่อเช้ารีบ
เขาแปลงแล้ว
นี่เอาจริงมุกเนี้ยพี่ต้าโดนเยอะมากแต่ขอบอกมันคือการแสดงพี่ต้า
ไม่จริงไม่จริงอ่ะ
ขอ
พิสูจน์พี่เห็นว่า
เต็มเต็มจมูก
เดี๋ยวพี่ต้าเสียภาพพจน์อ่ะเต็ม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 
เต็มเต็มจมูกเลยมา
อาไทยนี่น้องรักผม
อ่ะ
เต็มเต็มจมูก
เอาความจริงเอาความจริง
ไม่มีโกหก ให้พูดคำว่าอะไรอาไหม
อาเลย
ดังๆอ่ะบอกความจริงไปสบาย
อา ไม่มีอะไร
นี่ไง
จริงๆคนชอบไปแบบว่าเฮ้ยพี่ต้าปากเหม็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไร
อุ้ย
เมารถเหรอ
หนูเน่าในแอร์ป่ะ
ไหนๆขอลองของอาไทยบ้าง
อะไรบ้าง
อามาเต็ม
ขอบอกไม่มี
ไม่มี
น้องชายผม
<laughs> สบายสะอาด
ไม่ มีเหม็น
ไม่เหม็นเลย
ไม่มีเหม็น ขยันล่วงจริงไอ้ตัวนี้
ไอ้นี่ก็เล่นเยอะ ไอ้นี่ก็ขยันเล่นเยอะจัง การถูกข้อที่2ทำให้ทีมนี้มีเงินสะสมขึ้นมาเป็น 24,320 บาทแล้วครับ
ผลงานดีทีเดียวครับเห็นแบบนี้แต่ก็เก็บเงินรางวัลไปได้ไม่น้อย
ก็ไม่ได้ยกความดีความชอบให้ใครนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานของทีม
แบบนี้แหละคือทีมที่เราต้องการอ่ะไม่ใช่ว่ามีคนช้าตลอดมันก็ไม่ได้เงินไง
เราก็ไม่ได้เคลมว่าเราฉมังหรืออะไรนะแต่เราแค่รู้สึกว่าข้อนี้ทุกคนก็เฉียบยกเว้นพี่ต้า
ทั้ง4ท่านเนี่ยคือมั่นใจกับข้อนี้มากผมก็เลยไม่จำเป็นต้องออกตัวอะไรมากมายผมเก็บพลังไว้แบกทีมในข้อต่อไปครับผม
ลุ้นกันต่อช่วงหน้า